สวัสดีค่ะ แวะกินน้ำกัน ดูแก้วสวยไหม แก้วสวยมาก คอลเลกชัน สะสมค่ะ สะสม เดี๋ยวต้องดูดน้ำนิดหน่อยก่อน เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีไหม ช่วงนี้นะคะ โควิดระบาดมากเลยนะคะ ต้องระวังตัวกันด้วยนะ ดิฉันน่ะ 2 รอบไปแล้ว ป้องกันอย่างดีเลยค่ะ ตัวเองป้องกันตัวเองอย่างดี แต่พ่อแม่สิ พากันมาคนละครั้ง และตอนนี้รู้สึกเขาจะระบาดเยอะอะค่ะดิฉันก็หายมาเป็นเดือนแล้วนะคะ จนมีภูมิแล้วมั้ง <laughs> ก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนกับเขาอะค่ะ แต่ว่ารอบ2รอดมายังไงก็ยังไม่รู้เลยรอบ2แล้วด้วย สงสัยรอบ3ก็คงจอด คงไม่รอดละ นี่2รอบผ่านไปแล้ว หายไปเป็นเดือนแล้วค่ะ ก็มันก็สุ่มเสี่ยงนะคะ พอเขาปล่อยให้เป็นโรคประจำท้องถิ่นใช่ไหมคะ เหมือนหวัดธรรมดา เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ไม่สวมหน้ากาก เพราะฉะนั้น มันก็เสี่ยงอะค่ะ ก็ติดติดกันไปเยอะแยะ ก็ตายตายกันไปเยอะแยะ แต่เขาก็ตีว่ามันเป็นโรคอื่น น้ำท่วมปอด นู่นนี่นี่นั่นนี่นี่ เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นโควิดตาย ไม่เป็นไร ชีวิตประชาชนไม่ค่อยสำคัญน่ะเนาะช่วงนี้คดีเด็กเสียชีวิตบนเขาก็กำลังเข้มข้นค่ะ กำลังเข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นเราก็ตามฟังค่ะ ตามเขาฟังเขาวิจารณ์ข่าวค่ะ เพราะว่าพวกวิจารณ์ข่าวเนี่ยเขาจะ เขาจะ ต้องศึกษาต้องดึงต้องฟังคนนู้นคนนี้ทุกช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ่ายศัตรูฝ่ายตนเองก็ต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดิฉันเป็น FC ที่แบบเลือกฟังเอาเขาหาข่าวมาแล้วมาพูดให้เราฟังเราก็ฟัง ก็สบายดีนะคะ คอนเซปต์ช่องดิฉันค่ะ อ๋อต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะคอนเซปต์ช่องดิฉันก็คือ ทำแล้วสบายใจทำแล้วมีรอยยิ้ม ทำแล้วมีความสุข โอเคสู้ๆสู้ๆดีนะคะขอพรพระให้ทุกท่านค่ะโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ